ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะอยู่กับผมนะครับคอมกาวน์ๆโดยหัวข้อวันนี้เราจะมาจัด Spec คอมในงบไม่เกิน 30,000 บาท โดยผมจะจัดทั้ง 2 ฝั่งก็คือ AMD กับ Intel นะ โดยการ์ดจอตั้งต้นจะเป็น 5060 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มที่ AMD ก่อนเลย AMD ผมสตาร์ทเลยนะ แนะนำว่าใครจะจัดใหม่ ไม่ต้องไป AM4 ไป AM5 อย่างเดียวเลย เพราะหนึ่งเลย AM5 มันอัพต่อได้ อ่ะ เราจะเริ่มที่ 7500F แล้วกันนะครับ ส่วนเมนบอร์ดนี่ผมพูดตรงๆว่าตัวไหนก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย 7500F มันแบบเขาเรียกมันใช้มันไม่ได้มีผลไม่ได้มีขนาดนั้น คือไปแคร์เรื่องแบบพอร์ตอะไรดีกว่า จะมีอยู่ 2 ตัวนะที่ผมแนะนำก็คือ ASUS Prime B650 MA กับ 650D 3HP ผมมาใช้ตัวขวาอยู่ เดี๋ยวใส่ตัวขวาไปแล้วกัน การ์ดจอก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นเลย ผมจัดเป็นสัก 6 5060 แล้วกันของ Gigabyte แรมยุคนี้ก็ที่รู้ๆกันก็ต้อง 32 กิกเป็นขั้นต่ำแล้วครับ Capacity เราเริ่มที่ 32 กิกไปเลย จะไม่ต้องอัพบ่อย อันนี้ใส่ตัวไหนก็ได้ปะท่าพันหกใส่ไปเลยฮาร์ดดิสไม่ใส่นะ อันคือจะไปใส่ที่หลังก็ได้ เราข้ามมาที่ M.2 กันเลยดีกว่า M.2 ก็ว่าเสียดายตัวเลือกมีไม่เยอะ ก็ใส่ WD ไปแล้วกัน แบรนด์ตลาดครับ Power Supply ผมมองว่าใส่ 650 วัตต์ก็พอแล้ว Spec นี้ แต่ถ้าดูราคาแล้วแบบมันไปใกล้กับ 750 750 วัตต์ผมก็ใส่ 750 นะ อันนี้จะอยู่ประมาณ 1,600 1,600 1,600 เดี๋ยวดู 750 ของกิกะไบต์750ก็ใส่ 650 ไปแล้วกัน ห่างกัน 500 อาจจะเอาไปทบอย่างอื่นได้ Power ก็ใส่เป็นของ Thermaltake แล้วกัน อันนี้ผมใช้อยู่นะ แต่ว่าเป็นตัว 850 วัตต์ ส่วนเคสนี่แล้วแต่ชอบเลยว่าจะเอาตัวไหน ผมใส่ MSI แล้วกัน ชุดน้ำปิดพัดลม CPU ชุดน้ำปิดผมมองว่าไม่ได้จำเป็นนะ ผมมองแค่ใส่แค่ซิงค์ลมก็พอ ซิงค์ลมก็ใส่ของ iHAVE ไปแล้วกันนะครับ น่าจะคุ้มสุดละ Spec ก็จะเป็น 7500F บอร์ด B650 การ์ดจอ 5060 แรมก็ใส่ไป2กิก SSD 1 TB M.2 แล้วก็ power supply เคสนั่นแหละ ตามนี้นะครับ เราลองพิมพ์ Spec ออกมาคร่าวๆหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้จบที่ 3380 นะครับ เกินมานิดหน่อย เดี๋ยวไปต่อกันที่ Spec ของ Intel กันนะครับ แล้วเราก็มากันในส่วนของ Intel บ้างนะ Intel โอ้โห ถ้าดูจาก choice แล้วคือ Gen 14 มีไม่เยอะเลยนะ แต่ถ้าเอาตัวที่แบบ recommend ทั่วไปที่ว่าจัดกันแน่นอนคือ 14 400F ส่วนเมนบอร์ดก็ต้อง DDR5 แล้ว ผมมองสัก B760 แล้วกัน ใส่ไปเลย B760 ก็ Lightning แล้วกัน ผมชอบ Lightning ผมเป็นติ่งด้วยส่วนตัว การ์ดจอก็เหมือนเดิมที่บอกไว้ตอนต้นเลยคือ 5060 นะครับ กิกะไบต์ แรม 32 กิกะไบต์เหมือนเดิมเลย ก็ใส่ 5600 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสีส่วนอะไรจะไปเลือกเอาเองเลย ว่าจะชอบสีขาวสีดำเพราะราคาจากเว็บ iHAVE คือใกล้กันหมดเลยทุกสี ใส่สีดำไปคิงตันนะครับ เหมือนเดิม M.2 ก็ของ WD Power Supply 650 วัตต์ตัวเดิมเลยนะครับ แล้วก็เคสก็เหมือนเดิมตัวเดิมตัวไหนก็ได้ แล้วแต่ชอบเลย พัดลม CPU ผมมองว่าก็มีไปสักหน่อยก็ได้นะ เหมือนเดิมเลย ใส่ตัวเดิมไปสีดำแล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ CPU ก็เป็น i5 14400F บอร์ด B760M Lightning DDR5 การ์ดจอ 5060 แรมก็32 จิก M.2 ก็ 1 T ของ WD Blue นะครับ ตัวนี้ SN 5000 Power ก็ Thermaltake เคสก็ MSI แล้วก็ Heatsink ของ iHAVECPU นะครับ ราคาก็จะทั้งหมดจะอยู่ที่ 29,240 นะครับ ก็ราคาก็จะไล่เลี่ยกัน แต่ว่าต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่า AMD อ่ะเล่นเกมมาดีกว่าแน่ๆแล้ว เพราะว่าผมใช้อยู่ ถึงจะคอน้อยกว่าก็เถอะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้หรือว่ามีอะไรอยากแนะนำก็พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ